เอาแรงแรงแรง
ถ้าเด็กเล่นนะต้องคนละล็อก
ต้อง กลัวไหมต้องโจกลัว
ชน
ไม่
ไหมครับ
กันได้นะ
กลัวครับ
ไม่กลัวครับ
มันเฉ เราแกว่งแกว่ง
เขาเรียกอะไรครับลูกเนี่ย
ชิงช้า
ใครทำให้ครับ
พ่อกับแม่
ชอบไหมครับ
ชอบครับ
ขอบคุณยังครับ
ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ยังครับ
สวัสดีขอบคุณครับ
เอาพูดภาษาอังกฤษหน่อยสักคำนี้วันนี้
ไม่
ระวังขาหน่อยนะ
อ๋อพี่นุสวัสดีครับพี่
ยกได้ขาเดียวนะ
อ้าวไปวันเป็นไรกัน
นุ
นะ
โอ้นานๆจะเห็นพี่นุเดินมาซอยนี้ครับ
ฮะ
นานๆจะเห็นพี่นุเดินมาซอยนี้
อ๋อย
ไปรุ่มใครก็น่าโดนตีนเข้ามาเนี่ย
มาชมสวนหน่อยมีชิงชงมีชิงช้า
ครับเชิญครับพี่ครับ
เออไปไหน
ด้วย
โดนเหมือนกัน
ไปไหนกันมา
นะ
ไปไหนกันมา
เที่ยวตามภาษาวัยรุ่น
เออ
รุ่นนั้นนะยังโดนตีน
เลิกฉันบอกแล้วไปเที่ยวคือมันอันตราย
ฮะมันเตะไม่ได้มันถนัดขานี้
มันไม่พูดเลยอ่ะ
ฮะ
เออ มันเอาอะไรตีน่ะขา
ฮะ
เอามาเดี๋ยวพอดึงครับ
ขวด
ไม่เอา
มาลงเหรอ
เลอ
ไม่มีหมัดเลยขวดล้น
อ๋อเล่นอันเล็กดิเอาให้พี่นุเล่นหน่อยพี่นุนั่ง
อันตรายเนี่ย
นี่เข้าสองเส้นน่ะ
นั่งหน่อยนั่ง
ไม่ใช่ไม่ใช่จะดูว่าทำยังไง
เลอ
นั่งหน่อยนั่ง
เลือดไหลไม่หยุดเลยออกเป็นกองเลยเมื่อ
เอาเลยเอาเลย
ไป
เช้า
ไม่จะดูว่านะทำยังไงฮะ
โรงพยาบาลป่ะ ไปโรงพยาบาล
เพิ่งไปเมื่อ